ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่ามากขน่อยหากขอวอนคุณพระอนุสรณ์สามสิ่ง คือพระรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงดี กับอีกคุณประเสริฐสีถูกแข้งถูกแรงล่าสวงสวรรค์ มาเสกสรรเป็นพระพร คืออายุวันนะสุขภละอโรคปฏิภาณอธิปติคุณสารสมบัติถ่วนทุกเยืองยอดเดชากะเดืองธรณี ดังแสงสุรีส่องสว่างโลกให้หายสุขแม่นอยู่ดีเด้อคำ เอ้ยเด้อ ว่าสีสี ว่าสีสีปางเมื่อพระมุนีสีสุขตา ภาพชนะฝูงม่านพระผู้บานตนวิเศษ ทรงหูเหตุแห่งความเป็นไปของคนทั้งหลายเจ็บป่วยไข้ตายแสนลำบาก ทุกอย่างย้อนอยากได้มีเป็นเห็นเขามีคิดอยากได้เห็นเขาห้องให้คิดสงสาร จังประทานพระคาถาวา สัพพพุทธานุภาเว นะ สัพพธัมมานุภาเว นะ สัพพสังฆานุภาเว นะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมนัสสุ ว่าขอให้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรพินาศหายไปด้วยคุณแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณผู้สงฆ์เป็นเข้า จังได้ไปกล่าวเว้าพ่อพามเจ้ามาเอื่นขวัญทั้งมวลพันเข้ามาสู่เข้ามาอยู่ในคิงของเจ้าโฮมกันเข้าให้ได้สามสิบสองตามทำนองมาแต่เกิดขวัญกำเนิดสามสิบสองเข้ามาคล้อง ในกายของเจ้า ให้ขวัญมาแล่นเข้าในคิงของอ่อนอันเชิญก่อนมือนี้ ให้ขวัญเจ้า แม่นเต้ามา ให้ขวัญเจ้า แม่นเต้ามา ว่ามาเยอะ เด้อ เด้อ มามีแท้เอิ้นขวัญในเป็นหย
มาเด้อขัวัญเอ้ย
ง เออขวัญตื่นละบ่ตื่นละบ่
ทำนองบ่ให้กันก็เลยตื่น
เออ
จักห้องไหนสิเอิ้น
บ่ต้องตื่นเออ
มาเด้อขวัญเอ้ยมานะขวัญนะ
เอ อเปิดขวัญสันตนอ อ้าวว่าขวัญหัวให้เจ้ามาอยู่หัวคุ้มเก้าอยู่เป็นเจ้าก็มอมจอมขวัญ ขวัญขนขวัญคิ้วขวัญนิ้วมือซ้ายและนิ้วมือขวาขวัญบาทาทั้งคู่เกิดแก้วอยู่หับห้องเจ้าอย่าวงให้มาด่วน ฟ้าห้องหวนให้เจ้าหีบกลับมา ขวัญหูขวัญหน้าขวัญตาขวัญท้องน้อยขวัญนิ้วก้อยนิ้วโป้งและนิ้วนางขวัญนิ้วกลางและนิ้วชี้แม่นมาเจ้าไปลีอยู่ทางใดก็ให้กลับมาสามือนี้วันนี้ละว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ยหูละบาดเอง มานะขวัญนะ
ย ท่านขวัญเจ้าไปอยู่ให้อยู่หน้าถือตาแหกยับไว้ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ท่านขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นในพงในลี ถือแง่ขีนี้จับไว้ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ท่านเป็นขวัญเจ้าไปกินเหล้ากินอยู่บ่ เออกินก็แล้วไปเด้อ ท่านขวัญเจ้าไปกินเหล้า อยู่ ขวัญไปอยู่ขวัญขวัญไปอยู่โรงเรียนใดก็ให้กลับมาสามือนี้วันนี้ก็เสียละเด้อ อยากลงไปโรงเรียนอีก <laughs> มาลีอยู่ในเฮือนเฮา นำพี่น้องพ่อแม่เอาอา ค่ำกลางคืนเจ้าอย่าไปเที่ยวเล่น ยามกลางเว้นเจ้าอย่าไปเที่ยวป่าให้เจ้านอนอยู่ห้องในห้องกว้าง แม่นอยู่เย็นเด้อคำ โอ้ย เด้อ มันสิหลงป่า เออเออได้อยู่เป็นบางอย่างเนาะแต่ว่าไปแล้วให้มาท่านดอกเอออย่าหลงไปทั่วที โอมพุทโธพุทธังยามมาลุ่มพัดตองใบไม้นวงหนาวมาพอว่าถึงเดือนหกฝนตกลงจนจน ขวัญจะไปอยู่สนหลังคาเฮือนหลังคาเฮือนไม่ปองลอไผเดนอสิมาปั้นเข้าให้ ป่าปิ้งปอนใส่มือ คำว่าถึงเดือนหาเมษายนหอดปีใหม่ ฝนตกค่ำป่าไม้ ให้ขวัญเจ้า แม่นเต้ามา ว่ามาเยอะ โอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เด้
มานะขวัญนะ
อ เอาฮะนี่ ละว่ามาเยอะก่อนเอ้ยขั้นขวัญเจ้ามาหอดให้อย่าได้สุนปลาค่า ขั้นขวัญเจ้ามาหอดหน้าอย่าได้สุนปลาเขา มาหอดเงาไม้อย่าได้ทอดหัวนอน มาคอนคอน คอนคอน อย่าได้สุนปลาใหญ่ ให้เฝ้ามาไว้ไว้อย่าได้ซามาเข้าเฮือนพื้นแป้นอยู่สำบาย ลูกหลานหลายแห่ห้อมโคตรเข้าวงศา ท่านฝนตกเจ้าอย่าไปทางนา ฟ้าห้องเจ้าอย่าไปทางไกล เป็นจังใดให้กลับมาอยู่บ้าน ขั้นเป็นเจ้าขี้ข้านให้นอนอยู่มีแหง เด้อขี้ข้านอยู่บ่เจ้า เออเออนอนเว้นบ่ดีดอกเนาะ <laughs> อ้าวขิงแข้งปิงพงดอกขั้นขิงแข้งพงดอกเจ้าจังหนี กะหอกพงเขาเจ้าจังหนี มากะเล่าบานพงห่มก้นเจ้าจังหนี มากสมหม้อหวานปานน้ำอ้อยน้ำตาลเจ้าจังหนี เด้อ เด้อ ได้หนีอยู่บ่แนวนี้ ย่ามใดกะหอกมันสิปงเขา มากะเล่าย่ามใดมันสิปงห่มก้น เออบ่ได้หนีคักๆเด้ออ่า อ้าวบัดนี้ ขวัญเกศแก้วให้เจ้าใส่กระโจมคำ บ่มีกระโจมก็บ่เป็นหยังเอาสิ่งที่เพิ่นฮักเพิ่นหวงนี่ละอ้าวคองข้อ อ่า แนวฮักแนวหวงเพื่อสิรับขวัญ อ่า อ่า ขวัญเกศแก้วให้เจ้าใจกระโจมคำให้เจ้างำลงมาเลือหลากขวัญปากให้เจ้ามาอยู่ปากอย่ารีรอรีรอ ขวัญคอให้เจ้ามาอยู่คอใส่สายสอย ขวัญก้อยให้เจ้ามาอยู่ก้อยใส่แว่น ขวัญแขนให้เจ้ามาอยู่แขนใส่ก้อนแขนทองคำ เด้อ อ ขวัญของเจ้าให้มาเข้ามาอยู่เฮือนหลังใหญ่เพิ่นผูกใส่เป็นห้องหอเพิ่นผูกย่อให้ก่อนอ้อนผูกไว้ก่อนค่อยบุตตาขวัญเจ้ามายาซักซามาเข้าหุ่มเฮือนงาม มาอยู่พังหลังอาบมาผูสาดทั้งเสือหมอนลายของกินหลายเหลือหลากบ่อึดอยากแนวใด ให้เจ้ามาไว้ไว้มาหาพ่อหาแม่ทั้งเฒ่าแก่เอาอาเพิ่นก็มาคอยอยู่มาหอดปู่คอยลานขวัญเจ้าอย่าอยู่นาน อย่าไปพานกับหมู่ให้มาอยู่ดอมกันจวงจันหอมตกแต่งดอกบัวแบ่งอยู่สลอนสลอนตาสะอ่อนเตียงตัง มีบ่นังเศร้ามีแห้งคอยจอมแพงขวัญอ่อน ผ่านแทนโลแทนโลมาห้องหออย่าได้ซาทั้งช้างมาและงัวควาย แต่เว้นสวยมันสิฮอนให้มาก่อนอย่าไปไกลอย่าไปใส่แต่เว้นคำตกไต่ต่ำมัวเมา ให้มาเศร้าในห้องเตียงทองบนผึ่งแต่งขวัญจอมแพงให้เต้าโค้งมาทอน อย่าอยู่นานว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญอยู่ไสก็ให้มา
โอ้
มานะขวัญนะ
ย แต่ว่าขวัญอัน ขวัญยายพูดนี่เล่า ล่องมาบ่ยากปานใดตัว สื่อสารกับเราง่ายง่าย ปฏิบัติทัดถากดีดีขวัญเรา รับได้บาทนี่รับรับรับขวัญ อ่า อ่า ต่อจับนี่จะไม่เท่าพอพามเด้อ อ่า หาวบัดนี้ ขวัญจะมาฮอดแล้วค่อยสิใส่ประเจธรรม เด้อ ว่ามุมตา พุทธยตา ทาอุตา สัพพทุกขา สัพพพยา สัพพโรคา วินาศสันตุ ขอให้ขวัญไตเต่าเข้าไปสู่ในคิง สิงลงไปจนแก่เฒ่าบ่ให้ไม้มึนหนี ให้มีสุขภาพดีหายเจ็บไข้หายโพยภัย หายพยาธิหายโรคา มีอายุยืนยาวเป็นผู้สาวสำน้อยได้ร้อยปีบ่แก่เฒ่า พุ่นเด้อเจ้า ให้ยังยืน ให้ยังยืน เด้อ เด้อ เอาจนบัดนี้ให้จะอยู่เป็นเงาโคตรเข้าวงศา และมีอำนาจวาสนาลังมาหุ้มเต้าให้เงินคำไหลเข้าเทมาปานน้ำทา ฝูงท่าสาเหหอมจอมเจ้าบ่ห่างนี้ ขั้นเป็นพีให้นับป้านับลุงขั้นอยู่สูงก็ให้สูงเพียงผ้าเทวดาให้ลิงมาม ถึงย่ำคำบ่อึดอยากแนวกินมีทรัพย์สินงัวค่อยช่างมา ท่านไปฆ่าให้จะลงคุ้มคำอย่าไปนำคนพาลเข้ามาสู่ให้มีหมู่นักปราชญ์บัณฑิตท่านแม่นมีลูกศิษย์ก็ให้เป็นพระเจ้าให้เพิ่นได้เข้าสนห่มโพสี ให้อยู่ดีกินดีเกินหมู่ให้ได้คู่ผู้จบผู้งามพ่อละบอกครูนั้น เออจบงามอยู่บ่ เอองามแล้วเออ คนลือน้ำให้คนลือน้ำไปทั่วสามโลกให้ได้โชคลาภใหญ่รางวัล สารพันทรัพย์สินเต็มบ้านบริบูรณ์สุดานเด้อเจ้า จงเจริญ โอ้โอ้โอ้ นั่นนา ชัยตุงภวังชัยมังคลังจงเป็นชัยมงคลอันแสนยิ่งทวนทุกมิ่งบริบูรณ์นั่น เถิน
สาธุ
ชยันโตโพธิยามูเลสกยนังนันทวัฒโน เอวังตวัง วิชโยโหติ ชยสุชัยมังคะเลอปชาจิตาบัลลังเก สิเสทปาวิโป กะคะเร อภิเสเกสภาพุทธานัง อากปิโตปโยธาติ สุนักตังสุมังคลัง สุปภาสมุติตัง สุขโนสมุทุโต จะสุยุจังพรหมนาจาริสุ ปะทะกินังกายกัมมัง วาจากัมมัง มโนกัมมังปนัตติเตปะทะกินา ปะทะกินา กตเวนะ ละพันตะเก ปะทะกิเน จตโรธรรมวัฏตทันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออำนาจแห่งชัยชนะทั้งหลายทั้งมวล จงมารวมพลังก่อให้เกิดคุณความดีมีสุขต่อการบูชาครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุชัยโยพร้อมกันสามครั้งครับชัย
ใช่โย
โย ชัยโยชัยโย ครับก็จบแล้วต่อไปก็พ่อพราหมณ์ก็จะผูกแขนให้นะเด้อ
ไม่ได้หรอไม้ไม่เท่าไหร่
อ่า อ่า ให้พ่อพราหมณ์ผูกซะก่อนเนาะบัดตอนจากนั้นก็จังผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็ลูกหลานคอยผูกที่หลังเนาะ
คือว่าสีสีบ่ยันบ่ใหญ่เครียดบ่
<laughs> เราแห่งดีกว่า เออเราสู่เถื่อ เออเราแห่งดีได้นั่น อ่าให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดใส่ดีกวดใส่ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดใส่ดีกวดใส่ ว่าสีสีฝ่ายสินีแม่นฝ่ายของพระอินทร์ แม่นฝ่ายของพระอินทร์บินลงมามอบให้ผู้แขนซ้ายให้ได้เป็นเจ้าสัวผู้แขนขวาให้ได้รับพรเก้าประการเด้อ พรที่หนึ่งมีเงินตึงเต็มซอง พรที่สองท่องไหลมาเต็มผาม พรที่สามมีคนหามคนแห่ บ่เป็นตายเด้อ คนหามคนแห่นี่คือมียศถาบรรดาศักดิ์ พรที่สี่ได้ลูกดีเก่งกล้า พรที่ห้าได้ช่างมางัวควาย พรที่หกตกหลุมพ้อยหลุมเพชร พรที่เจ็ดให้ทำสำเร็จทุกประการ พรที่แปดแวดล้อมด้วยข้าทาสบริวาร พรที่เก้ามีเงินล้านไหลเข่าเต็มเหล่าอังเฮือนเด้อสา ธุ อ่าบานนี้ก็
โอ้ยยังเสร็จเนี่ยเด้อ
โอ้สิผูกให้อันนี้บอกเอออ้าวได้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 อืมอ่า ว่าเป็นหยังอ่า บ้านบ้านนี้ผูกให้อันผู้อันผู้บรรลือโลกเนาะ บรรลือโลก อ่า อ่าให้กวดนี้เด้อให้กวดนี้ดีกวดใส่ดีกวดใส่ ว่าสีสีฝ่ายสินีแม่นฝ่ายจากเก้าวัด จัดมาให้เพื่อผูกแขนขวัญร่วมทั้งพรเจ็ดประการคือ อายุ วรรณะสุขะภระอโรคะปฏิทานธนสารสมบัติ โอมอุอะมุมะมูลมาสทาสุถีภวันตุเต อ้าวเชิญพี่น้องเชิญพ่อเชิญแม่เชิญ